และแล้วระบบที่หลายคนรอคอยก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วนะครับสำหรับระบบการันตีอุปกรณ์ระดับ super epic และอุปกรณ์ระดับสีส้มนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเริ่มเกมครับ ตัวเกมก็จะมีการแจกให้เราเนี่ยสองชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันดูนะฮะว่าเราจะได้อุปกรณ์ที่เราต้องการหรือเปล่า แล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวภาพรวมของกิจกรรมการอัปเดตในรอบนี้นะว่ามีอะไรกันมาบ้าง และที่สำคัญครับเราจะมาลองทำการเปิดสุ่มตัวละครคุกกี้ผิวเลมอนกันดูว่าเราจะมีโอกาสออกง่ายและสายฟรีจะไปรอดไหมในเกม Cookie Run ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดการอัปเดตในรอบนี้นะว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้าง ในส่วนของการประกาศการอัปเดตนะครับตัวเกมก็เป็นประกาศในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะก็คือจะมีการเพิ่มในส่วนของคุกกี้ตัวใหม่ Artifact แล้วก็อุปกรณ์ของคุกกี้ซึ่งตัวละครคุกกี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับก็คือในส่วนของคุกกี้ผิวเลมอนนั่นเองพร้อมกับในส่วนของระบบการสุ่มนะครับจะมีในส่วนของนักแปรธาตุมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นคู่กันเนาะที่เป็นระดับ rare และที่สำคัญครับตัวเกมได้ทำการเพิ่มเนื้อเรื่อง chapter แปด กันอีกด้วยนะครับผมพร้อมกับกิจกรรมอีก หก กิจกรรมให้เราไปเล่นกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมที่มีการอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมครับตัวเกมก็จะมีแพ็กเกจการเติมต่างๆเนาะซึ่งถ้าใครที่อยากเติมราคาถูกนะครับผมก็แนะนำร้าน OverTopup ได้เลยเนาะพร้อมกับมีการปรับปรุง artifact ต่างๆ แล้วก็ข้อมูลคุกกี้ที่มีปัญหาบางตัวนะครับผมก็เป็นข้อมูลรายละเอียดตามนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอ่านนะครับก็สามารถกดที่คำว่าประกาศได้เลยเนาะนี่ก็เป็นการอัปเดต และที่สำคัญครับในรอบนี้ครับมีการเพิ่มโหมด raid ใหม่พร้อมกับระดับความยากของโหมด raid ซึ่งเป็นระดับขั้น ห้า นั่นเอง พลังขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะครับผมแล้วก็เวลาการเก็บพรของหยดโกโก้นะครับก็คือถ้าเราลงแต่ระดับเนาะถ้าเป็นระดับสี่เนี่ยจะได้ หนึ่งร้อย point เนาะแล้วก็ระดับห้าเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ point น่าจะต้องสะสมไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำการการันตีดูทรงแล้วน่าจะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย point ปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะเยอะมากๆเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันครับในส่วนของกิจกรรมการอัปเดตเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสการสุ่มนะครับถ้าเราสุ่มได้คุกกี้รสผิวเลมอนนะครับเราก็สามารถได้รับของพวกนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นการอัปเกรดต่างๆ แล้วก็การอัพดาวนะครับก็จะได้มานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวละคร กิจกรรมเช็คชื่อนะครับจะได้ตั๋วสุ่มนะครับแล้วก็ที่สุ่ม artifact อย่างละสิบใบนะครับเท่าที่นับดูก็เยอะอยู่นะสิบกว่าใบนะฮะเอารวมๆแล้วประมาณห้าสิบนะฮะนี่คือนับรวมๆของกิจกรรมทั้งหมดนะครับตั๋วสุ่มอ่า special ห้าสิบ ตั๋วสุ่ม artifact special ห้าสิบนะครับนี่คือที่ตัวเกมแจกถ้าเพื่อนๆทำกิจกรรมนั่นเอง กิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับก็ mission ง่ายๆครับก็คือใช้หัวใจเยลลี่เนาะหัวใจเยลลี่รวมแล้วก็เคลียร์หอคอยแยกเคลียร์โหมด raid หนึ่งครั้งคือคุณจะได้ลูกเต๋ามา ทุกครั้งที่คุณทอยนะครับจำนวนรอบแต่ละครั้งนะครับมันจะได้รับของรางวัลถ้าทอยครบทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งครับคุณจะได้มารับมาตรงเนี้ยทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า อันนี้คือ ยี่สิบ สิบห้า อันนี้ก็อีก ยี่สิบห้า แต่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆครับคือเอาจริงๆที่ผมรวมให้เพื่อนๆนะครับก็คือทั้งหมด ห้าสิบ นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตามรอยเยลลี่หมีนะครับก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมทำเวลาปกติครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิม แต่ในส่วนของกิจกรรมข้างต้นคือสายฟรีคุณมีที่สุ่ม GACHA แน่นอนแล้วก็ในการเคลียร์เนื้อเรื่องครับเวลาคุณผ่าน chapter แปดเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของเพชรแล้วก็ของรางวัลอื่นๆเนาะซึ่งในส่วนนี้ครับถ้าสะสมจริงๆก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบ roll นะครับคุณสามารถมาสุ่มตัวละครได้หรือว่าจะดองไว้สุ่มตัวต่อไปที่เป็นในส่วนของซอสหมาล่าก็ได้เช่นเดียวกันครับที่จะอัปเดตในสัปดาห์หน้านั่นเองอย่างต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมด raid กันหน่อยละกันครับโหมด raid เนี่ยได้ทำการเพิ่มระดับที่ ห้า ขึ้นมาครับผมซึ่งระดับที่ห้าครับก็จะเป็นระดับที่ยากขึ้นแล้วก็พลังขั้นต่ำอยู่ที่ สี่หมื่น ถ้าที่แนะนำครับก็จะเป็นธาตุมืดกับธาตุแสงอย่างที่ผมบอกไปครับว่าในส่วนของ teaser การอัปเดตเนี่ยมันจะเป็นธาตุน้ำกับธาตุดินใช่ไหมครับถ้าอัปจริงๆอ่ะตัวเกมจะต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องกับ meta ของแต่ละตัวที่มีการอัปเดตเข้ามา ซึ่งได้เปลี่ยนจริงอย่างที่เราคาดการเอาไว้นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นในส่วนของธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดใครที่ปั้นในส่วนของ Dark Choco มาอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยเนาะซึ่งในการลงโหมดที่สูงขึ้นนะครับความยากมันก็จะโหดยิ่งขึ้นนะครับผมยิ่งความยากที่โหดขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจากปกติโอกาสปรากฏอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มไป สิบสอง และเวลาเราจบนี้ครับคุณจะได้รับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ point นี่ที่เป็น point ตรงนี้นะครับทุก point ที่เราสะสมกันเข้ามาครับค่าครบ หกพัน point ครับก็จะเป็นการการันตี หนึ่ง ชิ้นนะครับแล้วก็จะทำการ reset point ที่ถูกสะสมนั่นเองก็เอาจริงนะผมแนะนำขั้นสี่ก็เถอะเอาจริงขั้นสี่ลงง่ายจบน่าจะจบไวนะครับแต่ต้องดูระดับการทำเวลาก่อนอ่ะดูระดับที่เขาลงกัน ห้าสิบสาม วินาทีนะครับถ้าเราตึงๆหน่อยก็อ่ะสักประมาณ สอง นาทีนะครับ อันนี้คือลงระดับขั้นสี่เถอะจริงๆ แต่ถ้ามีตี้ถ้าอยากลองเสี่ยงในระดับขั้นห้าก็สามารถลองได้นะครับ แต่พลัง สี่หมื่น นะ อาจจะตึงมือนิดหน่อยแต่ สองหมื่นแปดพัน น่าจะจบไวที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ดูมา ถ้าจะให้แนะนำก็ลงขั้นสี่ไปดีกว่านะครับผม แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็เพิ่มแค่ในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมนี่ก็จะได้ตั๋วมาเพิ่มอีกยี่สิบใบนะครับ แล้วก็การเคลียร์พวกนี้ก็จะได้รับในส่วนของพวกตั๋วสุ่ม artifact นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถได้รับในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าในส่วนของการสุ่มคุกกี้นะครับเนี่ยในส่วนของตู้ถาวรนะครับผมทุกคน คือมันจะมีในส่วนของตัวละครคุกกี้ผิวเลมอนด้วยนะครับ คุกกี้รสผิวเลมอนนะครับอยู่ในตู้ทั่วไป แต่ก็ต้องบอกไปก่อนว่าในตู้ทั่วไปเนี่ยมันจะมีโอกาสออกทุกตัวนะครับ มันไม่ได้แบบว่าเพิ่ม rate แค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ คือเพื่อนๆจะสามารถมาสุ่มตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าใครแบบว่าไม่รีบไม่อะไรเนาะ แล้วก็มีตั๋วที่ดองตรงนี้เอาไว้เยอะก็สามารถสุ่มตรงนี้ได้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบ rate การสุ่มกันหน่อยละกันครับ ผมมีทั้งหมด เจ็ดสิบใบเพชรอีก หมื่นสามพัน อย่างละประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ artifact ที่ผมสุ่มไปแล้วนะครับผมก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเก้า การันตีเนาะ ก็หวังว่า เจ็ดสิบ ใบจะออกให้เรานะครับผมไปสิบใบแรกมาหรือเปล่าปึ๊บ อืม ยังไม่มานะฮะ คิดว่า สิบ ใบแรกคือจะมาให้เราเลย ยังยังยังมาดูกันว่า เจ็ดสิบ ใบเนี้ยผมเนี่ยจะได้สักกี่ตัวนะครับ จริงๆในใจอะคาดหวังสัก สอง ตัวนะครับปึ๊บ มาละ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าจะตรงปกไหมหรือว่าจะหลุด rate นะครับ ก็ถือว่าเกมอะ rate ไม่ได้โหดมากนะ ก็มีโอกาสที่เราจะยังเปิดได้ง่ายอยู่นะครับ คงไม่แบบโดนการันตีทุกรอบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าใช่ตัวที่ผมต้องการหรือเปล่า ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยตรงปกนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นผิวเลมอนนะครับผมนี่จิ๊ดจ๊าดกว่านี้แน่นอน เปิดขึ้นมาอีกตัวไหม ได้มาหนึ่งตัวนะครับผมไป นี่อันนี้ก็เคลียร์ภารกิจไป สุ่มกันต่อครับเหลืออีกประมาณห้าสิบใบนั่นเองถ้าได้เป็นตั๋วสีทองนะครับไอ้คือจะเป็นแจ็คพอตคือการันตีตัวแน่นอนนะไปครับสี่สิบใบ มาหรือเปล่าปุ๊บอ่า มาเว้นมาแล้วก็เว้นมาแล้วก็เว้นก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับจริงๆก็อยากได้สักโลหนึ่งได้สักสองตัวหรือสามตัวเนี่ยคืออยากมี moment แบบนั้นบ้างเพราะว่ามันจะได้แบบว่าอัพดาวได้เร็วเนาะ ตัวที่ผมได้นั่นคือปุ๊บซอสพริก ใช่ไหมเรียบร้อย <laughs> รุ่น rate เป็นซอสพริกสาย assassin นะครับผมได้กี่ตัวล่ะได้มาตัวเดียวอันนี้น่าจะเป็นสามดาวแล้วนะถ้าถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยผมขอได้ไหมเลมอนเลมอนสักสองดาวปุ๊บอืม ไม่มาเลยครับไปกันต่อครับเหลือยี่สิบใบนะครับทุกคน อ่ะเริ่มเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว อันนี้ได้เป็น artifact นะครับโอ้โห artifact ออกมาชิ้นเดียว อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของความสามารถเลยนี่หว่าทุกคนคือความสามารถของตัวละครคุกกี้ผิวเลมอนนะครับก็เน้นสายโจมตีระยะไกลนะครับเพราะว่าเป็น fighter ranger นะครับก็เน้นในส่วนของค่าอัตรา critical damage critical เนาะแล้วก็พลังโจมตีหรือว่าความเสียหายธาตุก็ได้กรณีที่เราปลดดาวครับถ้าสองดาวจะเป็นในส่วนของการเพิ่มความเสียหายของไฟฟ้ารั่วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามดาวจะเป็นความเพิ่มความสามารถของเฉพาะตัวนะครับสี่ดาวก็จะเป็นความเสียหายแล้วก็ห้าดาวก็คือเพิ่มไฟฟ้ารั่วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อชาร์จครับลูกศรไฟช็อตจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อโดนศัตรูนั่นเองเอาจริงๆอ่ะสี่กับห้าดาวจะค่อนข้าง โอ พี แต่ถ้าจะให้เล่นก็ประมาณสักสองดาวกำลังดีครับก็มันจะได้เพิ่มในส่วนของความเสียหายนั่นเองอันนี้คือความสามารถที่ผมอยากได้มานั้นทุกคนแล้วก็ในส่วนของ Artifact นะครับผม Artifact ประจำตัวของตัวเขานะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจครับก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะฮะอันนี้คือถ้าใช้ในส่วนของชับซูเปอร์นะครับผมก็คือเป็น passive เขาไปทำการสุ่มกันต่อฮะทุกคนตัวละครเรายังไม่จบฮะมาหรือไม่ ปึ๊บ เหมือนเกมจะใจดีให้เราแค่รอบเดียวนะทุกคน อีกสี่สิบสามครั้งการันตี อ่าถ้าผมซื้อตั๋วผมจะได้ทั้งหมดกี่ใบ สี่สิบใบสี่สิบสามใบพอดี <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องโดนการันตีนะเอาจริงไปครับ รอบนี้แหละต้องมา เฮ้ย โอเค คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว มากี่ตัวมาอุ้ยมาตัวเดียวมาตัวเดียวอันนี้เป็นเศษคิดว่ามาสองตัว ก็จะทำการ reset ป่ะเบรกไป artifact กันหน่อยละกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละทำหน้ายักคิ้วตกใจแสดงว่าไม่มา ตอนที่ผมเคยสุ่มแล้วมันออกไว้ทุกคนคือจะเป็นแบบว่าพ่อมดอาจจะทำการแบบตกใจครับปึ๊บเอ้ยสะดุ้งตื่นอะไรเงี้ยอันนี้คือจะเป็นการันตีตัวแน่นอนเป็นไง เป๊ะเป๊ะตรงไหมแค่นั้นแหละปึ๊บเรียบร้อยนะครับแสงทะลวงนะครับ artifact ประจำตัวได้หนึ่งใบแล้วครับ artifact ผมจะใช้วิธีการสะสมเอานะครับผมก็อยากจริงๆอยากจะยัดเอาให้ได้ห้าดาวแหละแต่แบบสะสมดีกว่าหุ้ย ต่อเนื่อง ตัวอันเดิมไหมอันเดิมปะตู้จบไปแล้วแต่ artifact ยังไม่จบนะครับผมก็โอเคเขายังใจดีให้เราต่อครีมโซดาผมน่าจะสุดแล้วแหละเอาจริงถ้าได้ artifact อย่างเงี้ยอีกแค่สองใบ artifact ผมคือสุดแล้วของครีมโซดาเออไม่มาเลยครับแชทสิบสองใบสุดท้ายอ่ะไม่มา ก็เดี๋ยวเราค่อยสะสมแล้วก็ทำกิจกรรมต่อนะครับในส่วนนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไปจัดตรงนี้อีกสามสิบใบนะครับผมสุ่มไปครับปึ๊บวิไม่มาจริงดิเอาจริงก็สุ่มครั้งแรกอะออกง่ายนะหลังๆคือเงียบมากเนี่ยเห็นไหมหลังๆคือเงียบหรือว่าผมรีบร้อนไปวะทุกคนไปอีกสิบใบพอ ปึ๊บมาเถอะอีกสักตัวอยากได้สักสามดาวเรียบร้อยนะครับไม่มาฮะก็เท่าที่สุ่มไปก็เกือบเกือบร้อยใบได้มาประมาณสามตัวแต่หลุด rate ไปหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวนี้นะฮะพี่แกมาบ่อยมากเลยครับซอสพริกสุดท้ายก็น่าจะได้ปั้นพี่แกอยู่แล้วนะฮะอัพดาวไปเลยนะครับเป็นสามดาวแล้วนะฮะก็ใช้วิธีการสะสมดาวไปเรื่อยๆก็ได้นะสายฟรีเอาจริงๆอ่ะผมว่าคุณสามารถสะสมดาวแล้วก็อัพตัวละครได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนตาม meta ต่างๆเนาะก็สามารถจัดไปได้นะสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นไหมตัวผมบางตัวเนี่ยที่ช่วงแรกเล่นเป็นสายฟรีนะครับเพิ่งมาเริ่มเติมตอนเนี่ยเลมอนคิดว่าจะแบบได้ง่ายๆแต่ก็ ก็ก็ได้แหละจริงแต่อาจจะหนักนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับผมนะผมเป็นคนที่แบบว่าเกลือกับเกมอยู่แล้วนะฮะทุกคน เมื่อเราอัปเกรดนะครับผมก็จะส่งผลต่อกิจกรรมนี่ กดรับไปนะครับคุณก็จะได้รับเศษมาอีกสิบเศษเนาะแล้วก็เมื่อเป็นสามดาวจะได้รับอีกสิบนะครับก็สุ่มให้ได้สักตัวก็สามารถอัพขั้นก็น่าจะสุดอยู่ที่ประมาณสักสามดาวเกือบขึ้นสี่ดาวแล้วก็สุ่มสักตัวเพื่อขึ้นสี่ดาวแล้วก็สุ่มอีกสามตัวเพื่อขึ้นห้าดาวนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะ สุ่มนะครับผมเดี๋ยวไว้ part หน้าเราจะมารีวิวในส่วนของความสามารถของตัวละครคุกกี้แล้วกันครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบอะไรแล้วก็อัพ status แบบไหนให้เก่งนะครับ จะตันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใจดีเอาจริงอ่ะสุ่มตู้นอกดีสุดแล้วจริงๆสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ